วันนี้ที่ช่อง N S Autoreview เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ HUMMER H สี่ Dragon ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรถออฟโรดที่โดดเด่นด้วยดีไซน์สุดล้ำและสมรรถนะที่เหนือชั้น หากคุณกำลังมองหารถที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นถนนทั่วไปหรือเส้นทางทุรกันดาร HUMMER H สี่ Dragon คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด สำหรับ HUMMER H สี่ Dragon รุ่นนี้มาพร้อมกับการออกแบบที่ดูดุดันและทรงพลัง ตัวรถมีรูปลักษณ์ที่แข็งแรงมั่นคงโดดเด่นด้วยกระจังหน้าและโคมไฟแบบเลดที่ให้ความรู้สึกล้ำสมัยรวมถึงตัวถังที่ยกสูงเพื่อความพร้อมในการลุยทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นทางดินโคลนหรือหินห้องโดยสารของ HUMMER H สี่ Dragon ก็ได้รับการออกแบบมาอย่างหรูหราและกว้างขวาง มีการใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงเพื่อให้ความสะดวกสบายแก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน การจัดวางฟังก์ชันต่างๆ ในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ใช้งานได้ง่ายและตอบสนองได้รวดเร็ว ในด้านเทคโนโลยี HUMMER H สี่ Dragon มาพร้อมกับระบบการเชื่อมต่อที่ทันสมัย โดยหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับการควบคุมด้วยการสัมผัส และการสั่งงานด้วยเสียงระบบเสียงภายในรถเป็นระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงที่ให้เสียงชัดเจนและทรงพลัง นอกจากนี้ HUMMER H สี่ Dragon ยังมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ล้ำสมัย เช่นระบบเตือนการชนระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบควบคุมการขับขี่แบบ Active ทำให้การขับขี่รถออฟโรดนี้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สำหรับสมรรถนะการขับขี่ HUMMER H สี่ Dragon ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่ให้กำลังแรงบิดสูงสุดในระดับเดียวกัน รถคันนี้สามารถขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างเต็มระบบ ทำให้สามารถลุยทุกเส้นทางทุรกันดารได้อย่างสบาย นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยึดเกาะถนนที่สามารถปรับได้ตามสภาพพื้นผิว เช่นโหมดสำหรับทางทรายทางหินและโหมดหิมะที่ช่วยให้การขับขี่ในสภาพถนนที่แตกต่างกันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ในเรื่องของราคานั้น HUMMER H สี่ Dragon ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทในประเทศไทยทั้งนี้ราคาจะเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับออปชั่นและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือกติดตั้ง นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษจากตัวแทนจำหน่าย HUMMER ซึ่งคุณสามารถติดต่อเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ HUMMER H สี่ Dragon เป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักการผจญภัยและต้องการรถที่มีความทนทานและสมรรถนะสูง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือการลุยในเส้นทางทุรกันดาร รถคันนี้ก็สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้อย่างเต็มที่ ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก N S Autoreview และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากเราสำหรับรถรุ่นถัดไป